สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องป้องปายหมดจุผู้จุคน บ่าวเสริฐ ตอนนี้บ่าวเสริฐก็อยู่สวนลุมพินีเด้อพี่น้อง บ่าวเสริฐก็มาครั้งที่ 2 เด้อพี่น้องครับผม นี่นะพี่น้อง นักท่องเที่ยวพี่น้อง โอ้โห พี่น้องครับ นักท่องเที่ยวหลายจริงๆ พี่น้อง สุดยอดเลยครับผม เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง ว้าว โอ้โห พี่น้องครับ นี่ นี่ นี่นะพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง นักท่องเที่ยวชอบมากพี่น้อง นี่ นี่นะพี่น้องนะ สุดยอดครับผม นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้องครับ พุ้นนะ บ่นับหยังกับดาราพี่น้อง นี่ โอ้โห พี่น้อง สิลงไปอาบน้ำแล้วนี่พี่น้อง ลงไปอาบน้ำแล้ว ฮ้อนแล้วก็ เอ้ย ไปไสเนาะ ให้ถ่ายรูปก่อน โอ้ย ถ่ายรูปก่อนติ นี่นะพี่น้อง นักท่องเที่ยวชอบมากเลยพี่น้องครับ นี่ โอ้โห โอ้โห ช็อตเดิมอีกแล้วพี่น้องครับผม นี่ นี่นะพี่น้องนะ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้โห นี่พี่น้อง นี่ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง สี่ตัวนู่นพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้โห นี่นะพี่น้อง นี่ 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 ว้าว สวยจริง นี่นะพี่น้อง นี่ โอ้โห พี่น้องครับผม ว้าว นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ กำลังขึ้นแล้ว กำลังขึ้นพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง ว่ายน้ำแล้ว นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 ว้าย นี่ นี่ พี่น้อง โอ้โห ของชอบพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้โห พี่น้อง ตัวเล็กพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ นี่ปลาช่อน โอ้ โอ้โห พี่น้องครับผม สุดยอดแฮง สุดยอดมากๆ เลยครับ นี่นะพี่น้อง โอ้โห โอ้ นี่ไงพี่น้อง นี่ โอ้โห อุ้ย กินแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว นี่ได้แล้วนะ ได้แล้ว ได้ปลาแล้วนะ ได้ปลาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วนะ เนี่ย จับได้แล้วเห็นไหมน่ะ
ปลาชะโดนี่บ่ ปลาชะโด
โอ้โห
Je veux savoir la tortue.
นี่นะพี่น้องครับผม นี่ ฝั่งนั้นก็คือเสียงดนตรีนะพี่น้อง เสพสดพี่น้อง นี่นะพี่น้องนะ โอ้โห พี่น้อง ตอนเย็นๆ นู่นพี่น้อง 3-4 โมงแล้ว 4 โมงแล้วมั้งตอนนี้ รู้กันพี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่ได้เบิ่งโมงนะพี่น้องเนาะ เบิ่งนักท่องเที่ยวกันพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชาวญี่ปุ่นพี่น้อง ชาวจีนพี่น้องครับผม อื้อหือ นี่พี่น้อง นี่นะพี่น้องนะ ผู้ใดมาสวนนี่ หรือว่าสวนลุมพินีพี่น้อง บ่ต้องกลัว บ่ต้อง มันแดดพี่น้อง ต้นไม้เต็มเลยพี่น้องเนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง นั่งพักนั่งเล่นได้นะพี่น้องนะ สุดยอดเลยครับผม โอ้โห พี่น้องครับ สุดยอดจริงๆ ครับผม อื้อหือ สถานที่ตรงนี้คือที่นั่งเล่น ที่นั่งเรือ นั่งอะไรอะ เขาเรียกอะไรนี่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เขาก็จบเพียงแค่นี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้องเนาะ บ่าวเสริฐก็